คุณยายตื่นแต่กี่โมงครับนี่
ฮะ ตื่นตีสี่
ตื่นที่สี่ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวเนี่ยครับ
ไม่ใช่ทำกับข้าวอะไร
อ๋อ ทำกับข้าวนะผู้ชมครับผมคิดว่าตื่นตีสี่ไปเลี้ยงวัว สาวเนาะยายเนาะ
สาว
กี่ปีครับตัวนี้
ปีกว่าเหมือนกัน
ปีกว่าเหมือนกันตัวนี้คุณยายจะขายสามหมื่นห้าเนาะ
ถ้าพฤษภานี่ปีหกห้ามันจะถึงสองปี
พฤษภานี้ใช่ไหมครับอ๋อเยี่ยมเลยผู้ชมครับตัวนี้สามหมื่นห้านะยายเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวผมให้ดูสรีระของวัวตัวคุณยายครับเวลาวัวไม่สบายเนี่ยคุณยายทำไงบ้างครับ
กินพารานี่ต้องเอามะม่วงสุกต้องเอาพาราเจาะไว้ข้างในแล้วก็ให้กิน
อ๋ออาการก็คือน้ำมูกไหล
น้ำมูกไหล
น้ำน้ำมูกไหลนี่คือไม่สบาย สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เรามาเยี่ยมชมนิวเคลียร์ฟาร์มนะครับสวัสดีครับคุณยาย
จ้าสวัสดีจ้า
ยายชื่ออะไรครับ
สมจิตวิยาสิงห์จ้า
ครับคุณยายมีเบอร์โทรไหมครับ
มีจ้า
เบอร์อะไรครับคุณยาย
ศูนย์แปดเจ็ด สามเจ็ดแปดเก้าห้าเจ็ดสาม
สามารถที่โทรมาสอบถามได้โดยตรงเลยเนาะ
จ้า
คุณยายเลี้ยงวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
อันนี้เก้าตัว
โอ้เก้าตัว
จ้า
โอ้ตัวนี้มันใหญ่ยังเลยครับยาย
จ้า
ไอ้ก็เรียกพันธุ์อะไรครับนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผู้ชมผม
ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้
อ่าผมเกาหัว
เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ผมเกาหัวนะครับไม่รู้เหมือนกัน อันนี้อันนี้น่าจะเป็นบราหมันนะลูกผสมนะครับ
โอ้จ้ะ
ตัวนี้กี่ปีแล้วยายนี่
ห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีนี่วัวที่คอกเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืมตัวนี้ท้องยังครับยายเนี่ย
ท้องแล้วนี่จะออกเดือนธันวานี่
จะออกเดือนธันวา
จ้ะ
คุณยายผสมตัวหรือผสมหลอด
ผสมหลอกโอ้ผสมตัวพ่อพันธุ์ที่นี่เขาไปดูพ่อพันธุ์
อ๋อพ่อพันธุ์ในหมู่ พ่อพันธุ์ในหมู่บ้านเราใช่ไหมครับ
อ่าจ้ะ
ไอ้ตัวนั้นแหละครับยายนั้นพันธุ์อะไรครับ
อันนี้
บราหมันเหมือนกันใช่ไหม
ไป บามันเหมือนกัน
กี่ปีแล้วยายตัวนั้น
ปีกว่า
ปีกว่า
จ้ะ
ทำไมมันใหญ่เลยครับยายเนี่ย
ถ้าถึงเดือน ไอ้ตอนไปไหนกุมภามันจะได้สองปี
อ๋อถ้าถึงกุมภานี้สองปี
จ้ะ
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับยาย
ตัวเมียมีตัว
มีแต่ตัวเมียหมดเลยใช่ไหมครับยาย
จ้ะ
เนี่ยผู้ชมครับนี่คือวัวแม่พันธุ์เนาะยายเนาะ
จ้ะ
โอ้เยี่ยมเลยนะครับผู้ชมครับบริเวณด้านนู้นก็คือบริเวณที่เก็บฟางใช่ไหมครับยาย
จ้ะ
ในภาพผมไปชมวัวที่ยายจะขายไหนครับ
ให้ว่าชื่อครับ อืม
เนี่ยผู้ชมครับนี่คือบริเวณด้านในนะครับ โอ้ตัวนี้
อืม
โอ้ตัวนี้สีแดงสดจริงเลยครับยายนี่
อืม
อันนี้แม่พันธุ์เลยใช่ไหมนี่
จ้ะไม่พันอันนั้นลูกได้สี่เดือน
อ๋อลูกได้สี่เดือนแล้วผู้ชมครับ
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้นะครับ
จ้ะ
โอ้สวยจริงเลยครับตัวนี้ครับยายตัวนี้วัวกี่ปีแล้วครับนี่
อันนี้ สองปีหรือสามปีนี่แหละนี่อันนี้ลูกที่สาม
ลูกที่สาม
จ้ะ
ในท้องแล้วครับ
ท้องแล้วทับได้หนึ่งเดือน
อ๋อเพิ่งทับได้หนึ่งเดือนอืมเยี่ยมเลยผู้ชมครับตัวนี้หรือเปล่าครับที่คุณยายจะขายนี่
จ้ะ จ้ะ
อันนี้วัวพันธุ์อะไรครับยาย
เดือนครั้งเนาะ
บราหมันลูกผสมนะครับบราหมันลูกผสมนะครับ
ไม่รู้บามันหมดเลย อันนี้
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียยาย
ผสม อันนี้ตัวเมีย
นะแป๊บหนึ่งครับผู้ชมครับผมกลัวแม่วัวจะชนผมเหลือเกินนะครับ
อันนี้ตัวเมีย
มันเล็งๆผมอยู่ผู้ชมครับ อันนี้คือวัว สาวเนาะยายเนาะ
สาว
กี่ปีครับตัวนี้
ปีกว่าเหมือนกัน
ปีกว่าเหมือนกัน ตัวนี้คุณยายจะขายสามหมื่นห้าเนาะ
ถ้าพฤษภานี้ปีหกห้ามันจะถึงสองปี
พฤษภานี้ใช่ไหมครับอ๋อ
จ้ะ
เยี่ยมเลยผู้ชมครับ ตัวนี้สามหมื่นห้านะยายเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวผมให้ดูสรีระของวัวตัวนี้นะผู้ชมครับ ราคาสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ ก็โทรมาต่อรองได้นะผู้ชมครับ ยายขอลดสักพันหนึ่งได้ไหมก็ลองโทรมาดูแล้วกันนะครับผู้ชมครับ นี่ เนี่ยผู้ชมครับ สวยนะผู้ชมครับ วัวนี้โตได้เยอะเลยนะครับ อันแม่เขาเลยใช่ไหมครับนั่น
แม่ทับแล้วท้องแล้วจะออกเดือนธันวาคม
อ๋อ ผู้ชมครับนู่นคือแม่ของเขานะครับ แม่กี่ปีแล้วยายเนี่ย
สองปีไม่ว่า สองปีสามปีอันนี้แม่มัน
อ๋อ
นี่แม่
โอ้ผู้ชมครับ แสดงว่าวัวยายท้องไวทุกตัวเลยเนาะ
อืม
เนี่ยผู้ชมครับไอตัวนี้นะครับ มันให้ลูกมาน่าจะเต็มคอกแล้วมั้งครับตัวนี้นี่
อืม
นี่
อืมเออโถแน่นอนแม่
โอ้เนี่ยผู้ชมครับ ไม่ต้องกลัวนะผู้ชมครับ เขาไม่ชนผมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเจ้าของวัวบอกว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้แม่แม่คอกเลยใช่ไหมยายเนี่ย
ไม่คอก
ให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับตัวนี้นี่
นับไม่ได้ห้าหกตัวแล้ว
ห้าหกตัวแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยผู้ชมครับนี่คือวัวแม่คอก
ปีลูกปีลูกยังไง ผ่านมาเนาะ
อันนี้คือวัวที่เพิ่งคลอดนะยายเนาะ
จ้ะ
ได้กี่วันครับตัวนี้ยาย
วันที่สามเอ็ดนี่
อ๋อกำลังจะครบหนึ่งเดือนเหมือนกันเนาะโอ้
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งที่สามเอ็ดที่ผ่านมา
อาทิตย์หนึ่ง อ๋อสามสิบเอ็ดที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
อันนี้วันที่
ยายครับตัวนี้คือวัวสาวใช่ไหมครับ
จ้ะทับแล้ว
อันนี้ลูกลูกตัวไหนครับยาย
แม่เสีย
อ๋อแม่เป็นไรตายครับ
กิน กินเกล็บเยอะ กินเกล็ดเยอะอาหารไม่ย่อย
กินแกลบเยอะอาหารไม่ย่อยจริงเหรอครับ
จ้ะ จริง
อืมเรามีวิธีการสังเกตไหมครับว่ามันอาหารไม่ย่อย
สังเกตถ้ากินแล้วมันไม่ ขี้ก็ไม่ออก น้ำมันก็ไม่ค่อยกินหญ้าก็ไม่ค่อยกินท้องมันอืด
อ๋อ
เอาหมูมาฉีดก็ พอดีมันอยู่ในลำไส้แน่นหมดแล้ว
อ๋อ แสดงว่าการที่เราให้กินแกลบเยอะก็ไม่ดีเหมือนกันเนาะ
ไม่ดี
อืม โอเคครับผู้ชมครับ ฉะนั้นก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ ผู้ชม โชคดีนะครับ ที่เราได้มาเจอคนที่มีประสบการณ์ตรงนะครับ โอเคครับคุณยาย
ซอไม่ไหมหรอกหรือไอ้เคอะเคอะ
อืม
ซอที่มอเสียไง
โอ้ คุณยายเกี่ยวเองเลยใช่ไหมครับนี่
เดี๋ยวเอง
โอ้ขยันอย่างเลยครับ มีลูกเขยมีลูกอะไรไหมครับยาย ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ <laughs> คุณยายตื่นแต่กี่โมงครับนี่
ฮะ ตื่นตีสี่
ตื่นตีสี่ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวเนี่ยครับ
ไม่ใช่ทำกับข้าวอะไร
อ๋อ
ก่อน
ทำกับข้าวนะผู้ชมครับ ผมคิดว่าตื่นตีสี่ไปเลี้ยงวัว โอ้ มันกินดีขนาดนี้เลยนะครับยาย วัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับยาย
กินได้ยากกับฟางนี่
หญ้ากับฟาง
จ้ะตอนเย็นก็จะให้กินเก็บคนละนิดหน่อย
อืม อย่าแต่อย่าให้กินเยอะใช่ไหมครับ
จ้ะ
เดี๋ยวมันจะตายอีกนะผู้ชมครับ อ๋อ สาเหตุที่วัวตายก็คือท้องมันอืดนะครับผู้ชมครับ มันไม่ย่อย
ท้องมันอืด
เราให้กินเยอะเกินไป อันนี้หญ้าปลูกธรรมชาติหรือว่าหญ้าตามทุ่งนาครับ
ยาธรรมชาติปลูกแต่ไม่ขึ้นมันขึ้นธรรมชาติ
อ๋อ มันขึ้นธรรมชาตินะครับ
จ้ะ
คุณยายเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
เฮ้ยปีได้นับบึ้ง
ไม่ได้นับบืนก็คือไม่ได้นับเลยนะผู้ชมครับ
นับไม่นับ
ประมาณกี่ปีครับยาย
เอ๊ะ ยี่สิบปีป่ะ ยี่สิบปีกว่าแล้ว
ยี่สิบปีกว่าใช่ไหมครับ
แต่ก่อนก็เลี้ยงควายเนาะ
แล้วทำไมถึงมาเลี้ยงวัวครับยาย
ควายไม่มีแล้วเขาขายหมด
อ๋อควายมีแล้วขายหมดระหว่างเลี้ยงมามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ก็ตกไม่มี
ไม่มีเลยอืมเยี่ยมเลยผู้ชมครับ
จ้ะ เบอร์เดียวที่เลย
เนี่ยผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมมาดูนะครับวัวว่าที่พ่อพันธุ์นะครับโอ้สวยมากเลยผู้ชมครับตัวนี้ ตัวนี้กี่เดือนนะครับยาย
สี่เดือน
สี่เดือน
จ้ะ
โอ้สวยนะครับผู้ชมครับ
สี่เดือน
โอ้ไม่ธรรมดานะตัวนี้ครับ เนี่ยผู้ชมครับว่าที่พ่อพันธุ์นะครับ มีคนมาขอซื้อไหมครับยายนี่
เห็น พวก พ่อค้าเขามาให้ในห้อย
ให้เท่าไหร่ครับยาย
เพราะว่าสามหมื่นจะได้แล้ว
โอ้ผู้ชมครับ พ่อค้ามาให้ตัวนี้แล้วครับสามหมื่นเนี่ยครับผู้ชมครับ
เขาอยากได้ไปทำพ่อพันธุ์
อ๋อเขาอยากได้ไปทำพ่อพันธุ์ตัวนี้ลูกพ่อพันธุ์หลอดหรือพ่อพันธุ์ทับ
หลอดหลอด
ผสมอะไรมาครับยายนี่
มัน เนาะพันเนาะพันประมาณนั้นเนาะประมาณเอาไปเอาไป
ผสมพันธุ์บรามันแต่ว่ามีหลอดมีใบอยู่ใช่ไหม
จ้ะมี
อ่าโอเคครับผู้ชมครับนะโอ้สวยงามมากๆครับผู้ชมตัวนี้ คอกนี้ยายสร้างหมดเท่าไหร่ครับนี่
ยังท้องเหรอ
ไม่คอกนี้สร้างหมดเท่าไหร่ครับ
อันนี้เนี่ย
ครับผม
ประมาณเท่าไรจำไม่ได้เพราะ เติมไปเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อเติมไปเรื่อยใช่ไหมครับ เนี่ยผู้ชมครับตัวนี้คือตัวที่จะขายราคาสามหมื่นห้าพันนะครับวัวกำลังจะสองปีบรามันลูกผสมนะครับ เพศเมียนะครับผู้ชมใครที่สนใจก็สามารถที่โทรมาสอบถามกับคุณยายได้โดยตรงเลยนะครับผู้ชมครับ
น่าจะได้สามหมื่นแล้ว
ผู้ชมครับตัวนี้นะครับสามหมื่นนะครับไม่ขายนะครับผู้ชมครับคุณยายเก็บไว้ทำ พ่อพันธุ์นะครับเก็บไว้ดูก่อนครับว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้นะครับผู้ชมครับว่าดูแข้งดูขาของมันนะครับเนี่ยผู้ชมครับ ถือว่าสวยนะผู้ชมครับใช้ได้เลยนะครับอันนี้แม่ขอเลยไหมครับยาย
นี่
อืม สีได้แม่นะผู้ชมครับสีแดงเงาวับเลยนะผู้ชมครับ อันนี้คือเครื่องสีข้าวใช่ไหมครับยาย
จ้ะ
เอาไว้ทำอะไรครับนี่
ก็สีข้าวเปลือกทุกวันเนี่ยสีข้าวสารนี่แหละ
อ๋อแล้วก็เอารำให้แกลบให้วัวใช่ไหม
อืมแต่ให้ดู
อ๋อเยี่ยมเลยผู้ชมครับบริเวณด้านนู้นก็คือพื้นที่ที่ยายเก็บฟางใช่ไหม
จ้ะ
พอไหมครับยายฟางแค่นี้
พ่อเพาะยามันเยอะ
อ๋อพอเพราะหญ้ามันเยอะฟางที่นี่เขาอัดก้อนเท่าไหร่ครับยาย
ก้อนสิบสองบาทสิบสามบาท
สิบสองบาทสิบสามบาทอืมเยี่ยมเลย
จ้ะ อัดนี้เอาไว้ถึงนี่ขายหมดนี่ มีคนมาขอซื้อ
อ๋อ เมื่อก่อนนี่ฟางนี่เต็มนี่เลยใช่ไหมครับ
เต็มนี้นี่ จ้ะ
ยายขายหมด
สามร้อยกว่าก้อน
ยายขายก้อนเท่าไหร่ครับตอนนั้น
สามก้อนร้อย
สามก้อนร้อยอืมเยี่ยมเลยผู้ชมครับอันนี้คือวัวแม่วัวนะครับที่เพิ่งคลอดลูกนะครับเนี่ยผู้ชมครับ
จ้ะ
สวยงามมากๆครับวัวตัวนี้นะผู้ชมโอ้สีแดงแป๊ดเลยครับผู้ชมครับ อ่านะครับ คุณยายครับเวลาวัวไม่สบายเนี่ยคุณยายทำไงบ้างครับ
กินพารานี่ต้องเอามะม่วงสุกต้องเอาพาราเจาะไว้ข้างในแล้วก็ให้กิน
อ๋ออาการก็คือน้ำมูกไหล
น้ำมูกไหล
น้ำน้ำมูกไหลนี่คือไม่สบายแน่นอนใช่ไหม
ถ้าไม่หายก็โทรหาหมอ
อ๋อ หลักๆคือถ้าเกิดว่าน้ำมูกไหลนี่ยายก็จะเอาพารา
จ้า
ของคนเนี่ยนะ
จ้าเหมือนคนนี่แหละกิน
ใส่ใน
มะม่วงสุก
อ๋อใส่ในมะม่วงสุก
จ้ะ
แล้วมันกินไหมยาย
กินถ้าออกมามันจะแย่งกันตัวไหนไม่สบายเดี๋ยวจะให้กินกับปากเลย
อ๋อถ้าตัวไหนไม่สบายก็ให้กินกับมือเราเลย
นะจ๊ะ อืมตัวนี้ไม่อันนี้วันนั้นกระดือมันอันนี้ให้แม่มันกิน กินยาแก้อักเสบ
ครับผม
มันจะได้นมออกให้ลูกกินเลย
อ๋อ
ให้แม่มันกินวันนี้กันหายแล้วนะ
ครับผม ยายยายทำเองใช่ไหม
ลูก จ้ะทำเอง
คิดเอง คิดเอง
คิดเอง
ทำเอง
หายเลยจ้ะ
มีมีใครบอกมาก่อนไหม
ไม่เอาเอาเหมือนคนนี่แหละถ้ามีแผลก็ต้องเอาซื้อน้ำเกลือมาล้างแล้วก็เอายามาทาอย่างนี้นะ
อ๋อ โมเยี่ยมเลยผู้ชมครับนี่คือประสบการณ์ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ จะเลิกเลี้ยงวัวไหมยาย
ต้องล้างล้างเช้าเย็นเช้าเย็นแผล
ล้างล้างแผลเช้าเย็นเช้าเย็น
สะดือเนี่ยตอนนั้นมันบวมไม่ค่อยกินนมนอน
อ๋อ ครับผม
โทษได้สามวันนี่
อืม
พอดีก็แม่ก็ให้กินยาแก้อักเสบอย่างนี้เนี่ย
ครับผม อืม
กินกับมะม่วง
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับคุณยายจะเลิกเลี้ยงวัวไหมครับ
ไม่
ไม่เลิกทำไมครับ
<laughs> ให้ลูกเลี้ยงต่อต่อต่อไปเนาะถ้ายายทำไม่ได้ก็ให้ลูกเลี้ยงต่อไป
อ๋อ แสดงว่าถ้าเราแก่แล้วก็ให้ลูกหลานทำต่อเนาะ
จ้า
โอเคครับผม ท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณยายนะครับทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราครับต้องทำไงบ้างครับ
ต้องมีพื้นที่ที่จะเลี้ยงต้องรักวัว
อืม
อืมถ้าจะยึดเป็นอาชีพหลักก็ได้
อ๋อ
จ้ะ
อันนี้เขาเรียกตอนนี้มันเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมของยาย
อาชีพหลัก
อาชีพหลัก
จ้ะ
อืมภูมิใจกับอาชีพนี้ครับยาย
จ้ะ
ทำไมถึงว่างั้นครับ
<laughs> ทำนากับอาชีพนี้เนี่ยแหละอยู่บ้านเนาะอืม
อ๋อแต่เราก็ภูมิใจกับสิ่งนี้
จ้ะ
อันนี้จะเป็นมรดกให้ลูกให้หลานไหม
ให้
อืมเยี่ยมเลยครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมนะครับเจอกันข้อหน้าครับสวัสดีครับ
อืม